ผู้บ่าวใหม่แล้วบ่ มีคนคุยอยู่บ่มีคนในใจแล้ว
<laughs> มีเยอะ มีมีคนคุยแต่แต่ว่าอยู่ไกลดอกบ่ได้อยู่
โอ
บ่มีบ้านเองอยู่ไกล
้ เจ้าก็เปิดใจบ่หรือว่าปิดใจไปแล้วตอนนี้น่ะ
<laughs>
เอาคักๆได้
เออเยอะ เยอะ ก็ก็ว่าคุยกับว่าแบบเคยล้มกับผู้เว้า
คันว่าเปิดใจอยู่แหละผู้บ่าวให้เด้ สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นางแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ผู้ปอบช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ชื่อว่ามื้อนี้เราก็อยู่ที่บ้าน อ่าศรีวิไลนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าบ้านศรีวิไลซะเพราะว่า อ่าบ้านอันนี้ก็เขาเขาขึ้นกับบ้านศรีวิไลเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเรามารู้จักกับอีก อ่าเคสหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะซึ่งว่าเป็นเคสแม่ฮ้างอีกแล้วอันนี้ก็ดีเนาะ จักสิฮ้างลูกจักคนก็บ่ฮู้คือกันเนาะ อ่าและสาเหตุที่เป็นแม่ฮ้างนี่ เราก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าลาวปะผัวหรือผัวปะลาวหรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะได้จั่งไป อ่าสอบถามแล้วก็ไปโอ้ไปลม ไปทำความรู้จักอ่า ลาวไปพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าครั้งแรกคือกันเฮาเข้ามามื้อนี้เนาะเป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งทำอิฐนั่นแหละว่าซั่นซะ ลองเข้ามาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเผื่อว่าลาวสิอืม มีคนช่วยเหลือลาวและอุปถัมภ์ค้ำชูลาวหั้นนะเนาะ บางทีอาจลาวอาจจะพบ อ่าเพาะสายหน่อสายแน่นลาวนำ อ่าช่อง หรือ เอฟ ซี บ่าวลาวพาเพลินก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ว่ากันอันนี้ก็ได้หลายคู่หลายคนก็สิมาคอมเมนต์ว่า อ่าสรุปนี่ เฮานี่สิถ่ายคลิปสายบุญหรือว่าสิสายหาคู่กันแน่ เฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ การช่วยเหลือน่ะเฮ็ดทุกอย่างว่าซั่นซะบ่ว่าแต่เป็นสะพานบุญเนาะหาคู่ให้ก็ได้คือกันอันนี้ก็แล้วแต่ว่าไผสิเอา ไปแล้วแต่จุดประสงค์แล้วก็ความพึงพอใจของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแล้วแต่เพิ่นสิคุยกันว่าซั่นซะเพราะเราบ่ได้ไปบังคับ อ่าบ่ได้ไปมัดมือกันใส่ว่าซั่นซะเนาะโอเคตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วเราก็นั่งอยู่หั่นเนาะ อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ย มามาเห็นเราโตเป็นๆเนาะครั้งแรกคือกันที่ได้เข้ามาเจอมาเห็น
โดย
อ่ะโดยสบายดีสาวแพง
สบายดี
อืม แม่นลูกเบิดสามบ่นี่
ผู้นี้เห็นลูกเอื้อยลูกผู้นี้ลูกน้องกับผู้นี้
โอ้สองคนเนาะ
โดย
โอ้ลูกสองเลยพี่น้องเรามีลูกสองคน
<laughs> มีลูกสองคน อันนี้ลูกเอื้อยผู้นี้คือว่าหลาน
อืม โดยโดย หลาน
โดย
จักปีเลยลูกเจ้าน่ะ
ผู้นี้เห็นฮอดแล้วห้าปี
อันนั้นลูกกกเนาะ
โดยแม่น
ผู้หญิงนี่ผู้ที่สอง
โดย
สามปีสี่ปี
อืม
บ้านฮอดสี่แล้วน่ะสิสามปีปลายเนาะ
ผู้นี้หาก็สามปีปลายเนี่ยผู้นี้
สามปี
ประมาณห้าปีก็จะฮอดก็บ่แล้วกล้าใจค่ะแต่
โดยโดย
ก็หลงลืมมาหลายปีเลย
อืม
จำบ่ได้ว่าเกิดปี
จำได้
ปีจะสองพันเท่าใดบ่จักเกิดมา
โดยโดยก็ได้จดไว้อยู่แล้วว่าได้จดได้แตะมาแล้ววะ
โดนน่ะ ก็บ่ได้จดเลยเนาะ อือ
อืมบ่ได้จด
บ่ได้จดเลยเพราะว่าผู้นี้ไปเกิดอยู่โรงหมอได้ผู้นี้เกิดในเรือนเกิดในบ้านเองเลย
โอ้
ผู้นี้ไปได้อยู่โรงหมอผู้ลูกกกนะ
โดยโดยโทษเด้อเจ้าน่ะเป็นโสดมาดนแล้วบ่
<laughs> โดนแล้วจ้าปีกี่ปีไปเลยนะ
สามสี่ปีแล้ว
โดยประทับป้ากับผัวก็บ่ได้เอาอะไรเลยนะอยู่จนเลี้ยงลูกใหญ่ว่าป้าเพิ่นผู้นี้ก็หาก็เกิดนี่ป้ากันกับพ่อมันน่ะหาก็เกิด
อืม เกิดได้จักเดือน
บ่ได้พอเดือนซ้ำ
โอ้แล้วปะกันก่อน
โดย
โอ
ผู้นี้ค่ะ
้ โทษเด้อเจ้าน่ะชื่อแพงเนี่ยเนาะ
โดยแม่น
ไอ้ลูกเนี่ยสองคนนี่คือพ่อเดียวกันเนาะ
โดย พ่อเดียวกัน
อืมคนในบ้านนี่บ่พ่อของเด็กน้อยนี่
บ่ คนบ้านดง
บ้านดงกันคู
โดย
โอ้ คนบ้านดงกันคู ยังลูกผู้ที่สองฮะก็เกิดยังบ่ได้พอเดือนซ้ำ
โดย ยังบ่ได้
ไปอาลาดก่อน
โดยแม่นว่าอยู่พวกหมอกำก็บ่ได้ครัวนะเพิ่นก็ไปเพิ่นก็ผิด
โดยโดย เป็นได้สาเหตุจังได้เลิกได้ปะกันนะสาวแพง
ก็ผิดเลวกันนี่แหละก็บ่ได้ผิดเลวกันเพิ่นก็บ่ได้เว้าแล้วเพิ่นก็ไล่ให้หนีให้
โอ้
แนงไล่หนีอย่างเดียวเนาะน้องก็เลยมาอยู่นำพ่อนำแม่บัดนี้ ปะ
โอ้เจ้าน่ะเมื่ออยู่นำมัน
โดยเมื่ออยู่นำเฮือนผัวแต่พวกผิดเลวกันแล้วว่าไล่หนีไล่หยังหั้นนะ
เพื่อนผัว อ๋อ
ไล่แบบว่าผิดกันยามใดยามนั้นมีแต่ไล่ให้นอนตารางหั้นล่ะ
โอ้ว่าง่ายๆซะมีแต่
เลยโดย
มีแต่พักไสไล่ส่งเจ้าหนี้ว่าซั่นซะ
โดยแม่น
ว่า
น้องก็มาอยู่พี่เลย
โดยสิทำนองว่ามึงมาอยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่กูจังซั่นจังซี่มึงไปโลดหยังประมาณนี้บ่
<laughs> มันผิดหลายก็ด่าว่าว่า มันก็ด่าแต่น้องให้หนีพาลูกหนีหนีแต่เฮือนกูหั้นนะความหมายว่าด่า
โดยโดย
ว่าให้น้องนอนตารางกับลูกกับเต้าน้องก็บ่นอนเนาะเฮือนพ่อเฮือนแม่น้องก็มีเนาะน้องก็มาพี่
โอ้
เทื่อหนึ่งอันรอบแรกก็สิผิดกันบัดนี้ผิดกันแล้วน้องอุ้มผู้นี้ยังน้อยเลยเนาะเพราะว่าหา หาก็เฮ็ดหยังก็แม่นเนาะอุ้มจนฮอดแคมยาจักใหญ่เด้แล้วเพิ่นก็มาเอาแล้วแล้วน้องก็ให้อภัยเพิ่นแล้วน้องก็เลยถามว่าสิบ่เฮ็ดคือเก่าน้องบ่วะเพิ่นว่าสิบ่เฮ็ดจั่งใดมาเฮ็ดคือเก่าบัดนี้ไล่น้องนี่น้องก็มาเลยบัดนี้
โดย อ๋อ
เนาะน้องก็เมื่อยอดทนแล้วหลายเทื่อแล้วว่ามาเนาะ
โดยโดยโดย
น้องก็เมื่อยอดน้องก็มาบัดนี้ มาแล้วน้องน้องก็บ่ได้กลับเลยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้มาฮ้องมาขออันนั้นเลยเนาะ
อืม เขาก็บ่ได้ติดต่อมาเลยบ่
บ่บ่ได้ติดต่อ
บ่ได้มาหาลูกหาเต้าเลยบ่ผัวเจ้าน่ะ
มาตั้งแต่โดนๆแล้วตั้งแต่มีคนตายในบ้านนั่นแหละเพิ่นก็มาเทื่อเดียวนั่นแหละเพิ่นก็บ่ได้มาเลยเนาะ
อ๋อ โดยโดยแล้วตอนนี้เขาก็ยังอยู่บ้านบ่หรือว่าจั่งใด
บ่เพิ่นเพิ่นปะกับน้องว่าไปไปไทยแล้ว
อืม
ไปไทยก็ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วเนาะไปไทยอะ
แล้วเขามีมะมีมีเมียใหม่แล้วบ่
บ่ฮู้แล้วว่าเขามีหรือบ่มีบ่จักเนาะตอนนั้นน้องบ่ฮู้แล้วว่าบ่ว่าเขาก็บ่ได้ติดต่อมาเนาะขนาดลูกเจ็บเป็นแท้ๆเขายังบ่ฝากเงินฝากคำมาเขาก็ฮู้อยู่เนาะแม่นบ่เพราะว่าคนคิดสิลูกหั้นนะอันนี้เขาบ่ได้คิดเนาะ
อ๋อ โดยโดย อ๋อ โดย
เขาก็บ่ฝากให้
อื
เขาฝากให้แต่พ่อแม่เขาเองพู้นแหละ
ม
พี่น้องเขาพู้นแหละ
แล้วตอนนี้น่ะเจ้าเลี้ยงลูกกับไผนี่
เลี้ยงลูกผู้เดียวกับแล้วก็แม่เลี้ยงแม่ก็บ่มีเงินบ่มีคำแล้วทุกข์ยากกันเนาะ
อ๋อ
เลี้ยงผู้เดียวนี่แหละ
แล้วบ่ได้ไปหาเงินหาคำทางใดเลยเนาะ
บ่บ่ได้ไปยากลูกก็เลยบ่ได้ไป
โดยโดย
ถ้าไปก็ลูกยังน้อยจักไผสิเอาให้แม่ก็ ตอนนั้นมีแต่เจ็บกระเพาะเรื่อยๆเพิ่นก็เป็นกระเพาะเนาะแม่ก็อยู่บ่บ่อยู่ดีมีสุขนั่นแหละเพิ่นก็เลี้ยงหลานผู้นี้แม่ก็แม่ก็พ่อก็เป็นกระเพาะคือกันกระเพาะลำไส้
โอ้ โดยโดย แม่กับพ่อ โดย โอ้ยแม่น้องนี่เด้สะนั่งนี่เด้ไปหาเงินบ่
วันนี้เพิ่นไปหาเงินอยู่เวียงจันทน์
อ๋อ
พอหาเงินเวียงจันทน์ก็บ่ได้เงินได้คำหยังดอกพอได้ฝากเงินแต่ซื้อข้าวซื้อน้ำซี้นะไปหาเงินแต่
โดยโดยโดย
ซื้อข้าว
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าถ้าอยู่กับเด็กน้อยมันก็สิอนเนาะ
อืม เนาะ โดย
เดี๋ยวสิเอาขนมให้เด็กน้อยแล้วก็ให้น้องๆนี่เขาไปกิน
อืมโดย
อ่าอยู่บ่อนใหม่พี่น้องเอ้ยแล้วเราก็สิได้สัมภาษณ์กับแม่เพิ่นแบบว่า
<laughs> โดย
อ่าสองต่อสองแน่นี่นะ
โดย
มันก็สิบ่มีเสียงรบกวนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็สิได้รู้เรื่องแหน่ถึง
เออเอาไก่ตอด <laughs> บ่ญาติบ่ได้ว่าจั่นเพิ่นบ่ให้
เอาขนมไปกินกันแหละพากันไปเล่นเด้อเอาไปแบ่งกันกินไป
อ้าว ขอบใจมาได้ไหม
ถูเอาในตี้มอนนี่
ถูกยะถูกยะบ่
<laughs> ไป
บ่ยอมถูก
ไปแบ่งกันกินไปอืม
เอาไปพวกไปกินผักคุณไปมีข้าวกล้องมามามาได้ยินมามาไป
อืม แม่น
โอ้ยไปทีแหละแต่ละเทื่อเอาตามมาจน <laughs> ข้าอยากเว้า <laughs> นี่แต่
บ่เฮาก็ต้องแบบ
มายืนนี่ว่าตามมากัน
เฮาเข้าใจอยู่เด็กน้อยเฮาก็ต้องมีวิธีแบบว่า
ดื้อขนาด
หลอกล่อเข้าไปหั้นนะ
บ่ได้มากันบ่าวตาบ่าวนางมาจนหัวขวนนะลูกก็เลยหล่อดื้อมันสิบอกบ่ฟังเด็กน้อยที่สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โดยโดยโดย แม่นแม่น
ดื้อขนาด
อืมแล้วเจ้าน่ะมานอนอยู่นาพี่บ่
นอนบ้านนะนอนอยู่บ้านนี่มีมีแต่พ่อนอนคนเดียวอยู่นานี่
นอนบ้าน โดยโดย
นอนบ้าน
กลางเว้นแหละออกมานา
โดยกลางเว็นก็ออกมาแต่แต่เช้าว่าบ่ออกมาให้ดำไร่ดำนาก็บ่ได้ดำฝนตกแล้วก็หยุดก่อน
อืมบ่มีน้ำบ่นี่
ฝนตก โดยแห้ง <laughs> คือสิบ่มีน้ำฝนก็บ่ได้ตก
นาแบบจักเป็นนาแนวใดเนาะ
นาดินทรายเนาะ
แม่นเขาว่าอยากโคกก็คือโคก
แต่จะได้กินก็บ่เป็นเหลืองตายหมดเลยดำก็บ่มีน้ำ
โอ้มันก็งามอยู่บ่ข้าวในนาเจ้านี่
บ่งามหรอกแต่บ่งามแบบปีกายนี่ได้สิเข้าสิบห้าสอบไปเจอก็บ่กุ้มอยู่ผู้กุ้มกิน
โอ้ยข้าวสิบห้าสอบ
ซื้อแต่ละปี ซื้อแต่ละปีซื้อคู่ปีเลยหาเงินตำตอตำตอยซื้อแต่ละปีค่ะ
อ
เออตั้งแต่จนว่าจนว่าแต่น้อยจนใหญ่ซั่นว่าข้าวบ่เป็นบ่ได้ข้าวบ่มีปุ๋ยใส่บ่ก็แม่นเนาะมีเงินซื้อนี่แหละทุกข์ยากเนาะข้าวก็ทุกข์นำข้าวแล้วนี่เราแนวอื่นก็เพราะว่าเราหาไปเนาะมายามรถมาไผรับจ้างก็เขารับจ้างเขาดำก่อนเราก็ไปรับจ้างดำนาเนาะมื้อห้าสิบมื้อหกสิบเนาะแต่กี้
ืม โดย คุมื้อนี้นะเขายังจ้างกันอยู่บ่
จ้างแหละแต่ว่ามันบ่ได้ไป
เขาจ้างวันเท่าใดแถวบ้านเจ้า
คุมื้อนี้เขาก็จ้างวันละแสนซาวได้มื้อมื้อมื้อนี้เขาก็ไปบ้าน
โอ้วันละแสนซาวพุ่นน่ะ
โดยแม่น
วันละแสนซาวพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าขนาด นั้นเขาจ้างแต่กี้หั้นเขาจ้างวันหนึ่งเจ็ดแปดสิบอันนี้มันบ่ได้หนึ่งปีนี้มีแต่วันแสนซาวขึ้นไป
โดย แสนซาวก็สองร้อยปลายนิดๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นเงินบาทก็สองร้อยประมาณห้าบาทสิบบาท
โดยแต่มัน น้องบ่ได้ไปปีนี้ยากดำนาเองก็เลยบ่ได้ไปเนาะไล่ตามฝนเนาะฝนบ่ตกบ่สิก็บ่ได้ดำบัดนี้บ่ได้ดำสองสามมื้อแล้วฝนบ่ตกดำก็ตายมาซักโลงจนบ่ตาหัวขวนมาเมื่อวานนี้
อืม อือ โดย เอาง่ายๆซะดำนาไหลฝนเนาะ
โดยแม่ดำนาหลายผลจะว่าให้ได้กินข้าวนำหมู่บ่ได้กินแล้วก็บ่สิไปมาก็ว่าว่าหมู่เพิ่นท้วงโอ้ยจะได้กินอยู่บ่สาวแพงดำนาว่าสิตายหมดแล้วจักบ่ได้ได้ได้นั่นได้กินบ่ได้กินก็บ่จักดำก็เนาะดำไปแล้วบ่ได้จะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
ฝนตกแล้วจั่งได้ดำ แม่น อื
ได้กินแล้วมันเป็นให้ก็ได้เกี่ยวคันบ่เป็นก็ถิ้มเท่านั้นแหละสิเฮ็ดจั่งใดหาเงินบ่ได้ได้ซื้อกินจะได้เทื่อ
ม จะเคยไปไทยบ่
บ่บ่เคยไปจักพอเทื่อนะบ่ได้ไปไปแต่เคยไป้แต่เวียงสองเทื่อแล้วก็บ่ได้ไปเลยตั้งแต่ยังบ่ได้เอาผัวพู้นแหละไปเวียงก็ไปสองเทื่อ
โอ โดย ไปเฮ็ดงานหยังอยู่เวียง
เฮ็ดงานบ้าน
งานบ้านไปไปเฮ็ดงานในบ้านเราเนาะเงินเดือนก็พอปานนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดยเงินเดือนเขาให้ไปรอบแรกเนาะหาก็ไปเขาก็บ่ได้ให้ฮอดล้านเนาะเงินเดือนแปดแสนเนาะ
โดย
เอ่ออยู่ก็บ่ได้อยู่เฮิงได้อยู่ประมาณเดือนปลายสิได้น้องก็มามาแบบตอนนั้นมาอันนั้นเอื้อยเฮ็ดดองนั่นแหละมาผู้ก็อยู่เวียงจันทน์นั่นแหละเอาโลดบัดนั้นก็ปะกันแล้วนะปะแต่โดนแล้วเลี้ยงลูกสองคนอยู่กันนั่นก็หญิงกับชายน้องก็หญิงกับชายลูกเขามาอยู่หมดทั้งหมดก็เป็นสี่คนพู้นแหละเด็กน้อยค่ะ
อืม โอ
ผู้หนึ่งแล้วแม่เฒ่าเอาเอาเขาเอาไปเลี้ยงคนน่ะ
้ โดยๆ เจ้าน่ะมีเจ้าน่ะมีพี่น้องเอื้อยน้องจักคนซะแพง
ห้าคนน่ะพี่น้องทั้งหมด
โอ้ห้าคน
โดยห้าคนทั้ง
บ่ทันมีครอบมีครัวเนาะ
โดย
มีแต่เจ้าน่ะบ่
เออผู้หนึ่งเออสองคนนั้นมีแล้วเอื้อยสองคนน่ะผู้หนึ่งหั้นผู้เอื้อยไปเวียงหั้นปะกันแล้วกับผัวปะกันหลายปีแล้วนะก็ได้ลูกสองคนคนนั้นก็
โดย
อ่าต่อมาก็วันนี้น้องอีกต่อน้องบ่ได้ปะ
<laughs>
เขาปะแต่เขาไล่น้องก็มาอยู่พี้แล้วเขาก็
เขา เขาไล่หนีเนาะ
โดยแม่
ผัวไล่บ่แม่นเจ้าบ่ได้ปะเขาดอกเขาไล่เขาอยากปะเจ้า
เออ ข้อยบ่ได้ปะกับเจ้าแต่เขาปะแล้วก็มาอยู่เรือนพ่อแม่ซี้แหละเออว่าสิสิให้เอ่อเอาเอากันแล้วแบบไล่ให้นอนตารางบ่นอนเด้เนาะเรือนพ่อแม่มีเนาะก็มาแต่อยู่นำพ่อแม่
โดยคันเขากลับมานี่เขาขอโอกาสเจ้านี่สิเอาอีกอยู่บ่นี่
บ่เอานะ ก็เป็นคนเก่าบ่เอานะ
อ๋อ
เขาปฏิเสธเลยบ่เอานะ
โดยๆแล้วตอนนี้น่ะมีผู้บ่าวใหม่แล้วบ่มีคนคุยอยู่บ่มีคนในใจแล้ว
<laughs> มีอยู่มีมีคนคุยแต่ว่าอยู่ไกลดอกบ่ได้อยู่
โอ
บ่มีบ้านเองอยู่ไกล
้ เจ้าก็เปิดใจบ่หรือว่าปิดใจไปแล้วตอนนี้น่ะ
<laughs> เอออย่า
เอาคักๆใด
อย่าว่าก็ก็ว่าคุยกับว่าแบบเคยลมกับผู้บ่าว
คันว่าเปิดใจอยู่แหละผู้บ่าวฮ้ายเด้จักหน่อยบัดสิเว้าว่าข้อยบ่คุยไผแล้วข้อยปิดใจแล้วคือผู้บ่าวเบิ่งอยู่หั้นนะ
<laughs> อ๋อ ก็คุยกับกับผู้ แต่ว่าคือแต่กี้ก็มีคุยกับคนผู้บ่าวฝั่งไทยเนาะสองสองคนเนาะคุยอะแต่ว่าก็เลิกกันไปแล้วเนาะสองคนแล้วก็บัดนี้ผู้ที่สาม
โดยโดย โอ้เขามาหาอยู่บ่เขาเคยมาหาอยู่
บ่เขาเขาบ่เคยมาจากพอเทื่อแล้วมาเนาะ
โดยโดย
บ่เคยมาหา
มีแต่คุยกันไปแหละ
แต่ว่าคุยกันกับโทรศัพท์แต่ว่าเลิกกันไปแล้วสองคนน่ะเลิกกันไป
โดย คุยกันไปโดนหลายแล้วบ่มีคำเว้าแล้วเลิกกันเนาะ
เออ มันก็ก็ก็บ่ฮู้เนาะเขาบอกเลิกเนาะจะเฮ็ดจั่งใดก็คือกับน้องสัมภาษณ์ไปหั้นแหละเขาบอกเลิกตัวนี้น้องบ่ฮู้สาเหตุว่าเป็นหยังหรือว่าจั่งเลิกกันบ่ฮู้เขาก็ถามมาหลายคนอยู่น้องก็บ่ฮู้เนาะอยู่ๆเขาก็บอกเลิกจั่งใด
อ้าว แม่น โอ้เขาบ่คิดอยากมาหาเจ้าเลยบ่
บ่นะเขาว่าเขาอยากมาเพราะว่าน้องน้องก็ลมกับเขาก็สี่เดือนห้าเดือนเนาะเขาเขาว่าเขาอยากมาหาน้องแท้เขาก็มาแต่โดนพู้นแหล้วเนาะ
นึกว่าอยากมาเบิ่ง แม่นๆๆตั้งสี่ตั้งสี่ห้าเดือนเนาะ
เขาว่าคนอยากมาเขาบ่ยากใด
แม่น
คุยกันบ่ได้เหิงเขาก็มาหาได้ก็เขาอยากมาหาแม่นบ่อันนี้เขาบ่ได้อยากมาหาเขาถามเขาไปว่าน้องน้องก็เคยถามเขาว่าอ้ายบ่บ่อยากมาหาน้องบ่เพิ่นว่าบ่มีเงินเนาะเพิ่นเว้าแบบซี้แต่น้องน้องก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ
โดยแม่นล่ะ โอ้ โดย
แต่บัดนี้ผู้บัดนี้ก็มีอยู่คนหลังจากที่ว่าผู้นั้นบอกเลิกแล้วก็มีอ้ายคนหนึ่งโทรมาเล่นนำอยู่หั้นน่ะ
โอ
มีอ้ายแต่อยู่อยู่ฝั่งไทยคือกันเพิ่นก็
้ เขาบอกเลิกเจ้าบ่หรือเจ้าบอกเลิกเขาเดี๋ยว
เขาบอกเลิกน้องก่อนืเนาะ
อ มเขาบอกเลิกเราพี่น้องเอ้ย
เออ เขาบอกเลิกบ่แม่นน้องบอกเลิกเขาดอกเขาบอกเลิกก็เลิกเท่านั้น
โดยโดย และตอนนี้นะมีผู้บ่าวทางใดคุยผู้บ่าวทางใดอยู่
ฝั่งไทยหั้นแหละ
คนไทยคือกันเนาะ
โดยแม่น
คนลาวเฮาอยู่อเมริกาเด้บ่มีบ่
บ่
บ่มีเนาะ
บ่มี
บ่อยากได้บ่ผู้บ่าวอยู่อเมริกา
<laughs> ไกลโพด
ไกลโพด
<laughs> บ่อยากได้แนมบ่เห็น
โอ้ ไกลเพิ่นก็ขี่ยนต์มาหาน่ะบ่ยากเดะ
บ่ บ่ไกลโพดไม่ได้เขาสิพาไปอยู่พุ่นบ่กล้าไปบ่บ่เอา
เอ้าเจ้าบ่อยากไปอยู่ที่อเมริกา
บ่ <laughs> ย้าน
โอ้ยจบข่าวพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวอเมริกา
บ่ <laughs> ย้านบ่ว่าบ่กล้าไปดอกคือแม่ไปก็บ่กล้าไป
อืม แน่คันผู้บ่าวฝั่งไทยเด้เพิ่นเอาไปอยู่นำสิไปบ่
ก็ไปอยู่เขาว่าเขาว่าเพิ่นมาสู่ขอนะก็มาแต่งหยังหั้นนะ
โดย แบบเพิ่นมา เพิ่นมาสู่ขอมาตบมาแต่งอิหยังเจ้าหั้นนะแล้วเพิ่นเอาไปอยู่นำนั่นนี่สิไปบ่แบบนั้น
เด้อ โดย <laughs> ไปอยู่จ้ะ
ไปอยู่อ้าวพี่น้องเอ้ยบาดนี้ผู้บ่าวฝั่งไทยมีสิทธิ์
แต่ว่าแต่ว่า ผู้ก็มาคุยกับน้องมาเพิ่นก็ว่าเขาเขาว่าอ้ายมาสู่มาขอจริงมาแต่งอ้ายสิบ่ให้ไปอยู่อันนั้นอ้ายสิมาอยู่นำน้องเพิ่นเว้าแบบซี้เนาะสมมุติว่าเพิ่นมาขอจริงเพิ่นเว้ากับน้องแบบซี้เนาะน้องก็ว่าโดยว่ะน้องก็เฮ็ดเว้าหยอกเพิ่นว่าเขาว่าอ้ายมาสู่มาขอแต่งน้องอีหลีอ้ายให้น้องไปอยู่พุ่นน้องบ่ไปเด้บ่ไปก็บ่เป็นหยังเพิ่นเว้าแบบซี้ได้
โดยโดย <laughs>
<laughs> น้องเว้าฝั่งไทยหั้นแหละเว้า
โดย
<laughs> มีแต่ให้ไปอยู่เขาอันนั้นไปอยู่พุ่นน่ะ
อืม โดยและคนนี่น่ะคุยกันมาโดนแล้วบ่
บ่
อืม
หาก็ประมาณ
หากะมาหากะคุย
หาก็คุยประมาณอาทิตย์ปลายนี่แหละ
อ๋อ
เออได้ทิดปลายบ่ได้คุยแต่ว่าคนที่เลิกก็คุยโดน
คืออยู่บ่คนนี้คืออยู่
โอ้ยก็ว่าจักเพิ่นก็คุยกันประมาณที่ทิดปลายก็เพิ่นเพิ่นก็ได้ช่วยได้ชื่อช่วยเหลือหยังซื้อรถชื่อชื่อรถไถให้แต่แต่ว่าได้แต่หัวมันกับเฮือเฮือนมันยังบ่ได้เฮือนมันหั้น
ถูกใจอยู่บ่ โอ
เพิ่นก็ได้ซื้อรถไถให้หัวมันซื่อๆกับติดทางหน้ามัน
้ โอ้โอ้เจ้านี่บ่ที่ว่ามีผู้บ่าวเพิ่นซื้อรถไถให้น่ะ
โดยแม่น
เออได้แต่หัวเนาะกับสูตรลงตม
หัว โดยกับ
อืม
เฮือนเพิ่นยังเฮือนเฮือนยังยังบ่ได้เฮือนมันน่ะ
เพื่อนยังบ่ได้
โดย
กินขนมเบิดแล้วบ่บักหำ
<laughs>
อืม
ดื้อหลาย
กินขนมเบิดแล้วลูกเพิ่นสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ลูกสองคนก็บ่มีคือว่าก็เพิ่นก็ได้ซื้อรถไถให้แล้ว
โดยโดย
ก็เรือ
อะไรจะว่าเพิ่นสิจริงใจกับเจ้าบ่จักสักคนนี่สาวแพง
ยัง ก็บ่รู้เด้อ
เพิ่นสิมาหาเจ้าอยู่
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่าสิมาหาอยู่จักบ่รู้ว่าจักยามใดยังบ่จักแหละอันนี้ก็ได้ยินเพิ่น้เว้าให้ฟังอยู่
โอ โอ้เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อรถไถให้พอแฮงนี่เนาะเพิ่นก็ต้องมาแหละ
จักเด้อ
เพราะว่าเพิ่น
ก็ก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วเพิ่นโทรมาเล่นอยู่ว่าแต่ละมื้อก็โทรมาหาอยู่
โดยแบบว่าเพิ่นก็
โอ้
อ่าลงทุนไปหลายเลยหั้นนะ
โดยเพิ่นซื้อรถไถให้นี่ก็ห้าหมื่นสี่
ห้าหมื่นสี่เลย
โดย
อืม
ซื้อรถไถให้
หากยังบ่ทันได้เห็นกันเนาะแต่ว่าแต่ว่าโทรเห็นหน้ากันแล้ว
ยังบ่ แต่ว่าเฮ็ด เห็นเห็นหน้าก็บ่ได้เห็นปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เปิดกล้องเนาะ
โอ
คุยกั้นแบบบ่เห็นหน้ากันเลยนะเอาแบบเปิดเพิ่นเพิ่นก็เปิดคราวเดียวเพิ่นก็มอดนะบ่เห็นคักดอกว่าบ่เห็นมัวๆนะกล้องก็
โดยโดย อ๋อ โดย
แต่ว่าเพิ่นก็โทรมาเล่นคุมื้ออยู่เอ่อแต่กลางเว็นนี่เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้โทรมาดุดอกตอนแลงบางเทื่อก็อันนั้นตอนเช้าเนาะจ้ะสองมื้อหนึ่งสองเทื่อโทรก็บ่ได้โทรมาดุดอก
โดยโดย เจ้า เจ้าบ่ได้ถามเพิ่นบ่ว่าอ้ายอายุจักปีแล้ว
ถามเอออายุอ้ายก็แก่แล้วได้ว่าบ่ติบ่เนาะว่าซี้เด้
<laughs>
เออเนาะบ่จักเดี๋ยวสิว่าแก่เติบแล้วเนาะเพิ่นว่าสิแก่
แก่ปานใดอ้ายเขาว่า
เพิ่นน่ะเว้าน่ะว่าก็ว่ากลัวว่า กลัวฮอดพ่อไปจักดอกบ่รู้ดอก
ห้าสิบบ่
กลัวแล้วห้าสิบเนาะ
โอ้เจ้าก็สิรับได้บ่สมมุติเพิ่นมีอายุนี่นะแบบนี้
บ่มา อืมคือว่าเข้าห้าสิบหกสิบปลายแล้วเพิ่นสิจักดอกบ่รู้ดอกเนาะ
โดยแบบ แนวนี้สาวแพง
แต่ว่าคนคนไทยค่ะ
อายุหกสิบหกสิบปลายเจ้าสิรับได้บ่แบบว่าเพิ่นมีเงินมีทองนะแบบว่าสามารถอ่าสิเบิ่งแยงแล้วก็ดูแลเจ้ากับลูกนี่ให้สบายว่าซั่นซะบ่ให้ทุกข์บ่ให้ลำบากหั้นนะเจ้าก็สิรับได้บ่
เพิ่น เพิ่นก็เคยเว้าอยู่เดะแต่เนาะว่าสิ
โดย เจ้ารับได้บ่
รับได้สิเป็นหยังเอ่ยสิเป็นหยัง
รับได้เนาะ บ่สำคัญว่าใช่ไหม
โดย
เออเรื่องอายุมันเป็นเพียงตัวเลข
บ่สำคัญว่าเรื่องอายุหรือว่าเฒ่าอิหยังเนาะน้องก็บ่เว้าหยังดอกสำสำคัญแต่ว่าเขาเลี้ยงกะว่าเขาเลี้ยงกุ้มบ่ลูกน้องแล้วนี่ได้เนาะ
โดย โดยโดย
เขารับได้บ่เนาะรู้จ้ะเนาะ
โอ้ เพราะว่า
เพราะว่าเขารับได้น้องโดย
น้องก็ลูกสองเนาะ แม่นหั้นนะ
น้องลูกลูกสองแล้วเนาะ
แม่น คันเฮาเฮาก็บ่แม่น
เขาว่าเขารับได้เขาก็รับเนาะเขาบ่รับบ่ได้ก็คือว่าแหละเนาะเขาว่าเขาเขาว่าเขาฮักแพงลูกเขาก็ถือว่ารับได้เนาะญาติๆก็ว่าเอาไปละย้านเขาบ่ฮักลูกฮักอันนั้นน้องก็บ่เอากันแล้วว่าซั่นเนาะฮักแม่บ่ฮักลูกคือเจ้าเว้าหั้นบ่มีมันก็บ่มีดอกว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นก็แก่แล้วเนาะเพิ่นก็เว้ากับน้องว่าอันนั้นลูกนี่อ้ายเลี้ยงได้หมดทุกอย่างว่าเพิ่นเว้าจั่งซี้เด้เนาะ
โดย โดยโดย โดย โอ้คนนี่บ่
โดยคนที่ซื้อรถไถให้น้องนี่แหละเพิ่นเว้าใส่น้องแบบซี้เนาะ
โดยโดยโดยอื ม ก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเอาล่ะถ้าเกิดว่าสมมุติมีคนอ่าใหม่เข้ามาเด้เจ้าสิคุยอยู่บ่นี่
บ่ได้ที่นั่งคุยกับผู้นี้เนาะน้องก็บ่กล้าคุยกับคนใหม่อะเนาะว่าที่เขาว่าบ่อยากอ้ายคนนี้ว่าว่าอันนั้น
โอ้ แม่นอยู่แบบ
คุยกับคนนี้เนาะคือมันยังคุยกับคนนี้น้องยังเว้าบ่ได้เนาะอันนี้
เฮาก็แบบ อ่าคัน โดยโดย แม่นมันก็ย้าน
ก็ ย้านผิดเพิ่นก็บ่แม่นเนาะเพราะว่า
ย้านเสียอ่าความรู้สึกเพิ่นเนาะ
โดยแม่เพราะว่าเพิ่นก็คนใหญ่แล้วเนาะคนประมาณหกสิบแล้วแหละเนาะ
แม่น โดยโดย
น้องก็บ่อยากเกรงเกรงใจเพิ่นเนาะ
แม่นเพิ่น
อยากคุยถึงแม้ว่ามีคนใหม่เข้ามาน้องก็บ่อยากคุยเพราะว่าน้องคุยกับคนนี้แล้วเนาะทั้งหลังจากที่ว่าคนนั้นบอกเลิกน้องเนาะพอดีคนนี้โทรมาเล่นนำเพิ่นเพิ่นก็เคยบอกว่าเป็น
โดยโดย
เอฟ ซี ของทางทางบ่าวต้าเนาะก็เลย้
โอ
น้องก็ได้ถามบ่าวต้าไปว่า เอฟ ซี ทางบ่าวต้านี่ทางบ่าวต้าก็เลยตอบน้องว่าบ่จักว่ารู้จักรู้รู้แต่ว่าเป็น เอฟ ซี ทางบ่าวต้าอยู่แต่ว่าจักเป็นคนใดมีหลายคนเพิ่นเว้าจั่งซี้เนาะบ่าวต้าว่าซี้เนาะ
โดย บ่คิดอยาก
น้องก็บ่รู้ว่า
เจ้าก็บ่คิดอยากลองๆเบิ่งแหน่บ่จัก
<laughs>
สองคนสามคนแนวนี้นะเพื่อว่าไผสิจริงใจกว่ากันหั้นนะและก็สิเปย์และก็สิทุ่มเทเจ้าหลายกว่ากันหั้นนะ
จริงใจว่า แอก็บ่เฮ็ดหรอก แต่อันนี้เพิ่นก็ได้ทุ่มเทหลายเติบแล้วถึงว่าส่ำนี้ก็เนาะ
โดย ลองใจเบิ่งหั้นนะสาวแพงบ่อยากลองแหน่บ่
เกรงใจเพิ่นเนาะบ่อยากบ่นี้เพิ่นสิด่า
<laughs> เพิ่นสิด่าบ่
บ่อยากให้เพิ่นด่าเกรงใจเพิ่น้
โอ โดยๆแบบเราก็เป็นคนแบบว่า
คนคนแก่นะบ่อยากเกรงบ่อยากตั๋วเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็จริงใจกับน้องอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าน้องอยากได้หยังอ้ายสิซื้ออยากได้มีบ่รถไถไถนาทีแรกนะเพิ่นถามซี้เนาะ
อ่า โดยคนเกรงใจคนพี่น้องเอ้ย โดย
ว่าน้องก็บ่มีแล้วรถไถไถไร่ไถนานี่เนาะเอ้าดำเอาเอารถไถใช้ดำเอารถไถเก่ามันแปลงบ่ได้เด้ว่ะก็เลยแบบอยากได้รถไถใหม่เนาะเพิ่นก็เลยซื้อให้
โดย
ไถเก่ามันตายเด้ไถบ่ได้
โอ้
แต่กี้ก็เอารถไถเก่าหั้นแหละไถแต่ว่ามันปัจจุบันมันตายแล้วแปลงเที่ยเทื่อมันก็แปลงบ่ได้ก็เลยอย่า
อ๋อ
ก็เลยโยะสี่ห้ามื้อบ่ได้ดำว่าหาเงินจ้างรถหมู่ว่าหมู่ว่าดำนาเองเลยบ่ได้มาดำโดยแม่นก็เลยเพิ่นว่าเอ้าสิเฮ็ดจั่งใดสิบ่ได้ดำนาน้องสิอยู่ไปซี้บ่เพิ่นถามน้องอยู่บ่ได้แหล้วเนาะเออ
แม่นหั้นแหละเขาก็ดำนาเขาเนาะ
อ้ายสิซื้อรถไถให้เอาบ่เพิ่นถามน้องว่าซี้
โดยโดย
น้องก็ว่าเอา
เพิ่นบ่ได้ชวนไปอยู่ไทยนำบ่
บ่
บ่ได้ชวนเนาะ
มีแต่ว่าเพิ่นว่าอยากมาอยู่พี้เนาะ
โอ
เพิ่น้เว้าว่าซี้ซื่อ
โดยโดยแบบสงสัยเพิ่นแบบมักธรรมชาติบ้านเฮาหั้นแหละ
โดยแม่นแล้วมะ
มักแบบบ้านๆเฮาหั้นนะเพิ่นมักไปแนวนี้
โดย
อืม
เพิ่นว่าเขาว่าอ้ายไปสู่ขอแต่งนี่อ้ายสิไปอยู่นำน้องเพิ่นว่าเฮ็ดให้เออมาอยู่ก็ก็มาแต่ว่าต้องมีดินมีดอนเนาะอยู่ก็ดินส่วนตัวเองใครแน่เนาะอยู่
โดย แม่นแม่น
ต้องซื้อดินซื้อดอนอีกได้ก็มาอยู่แม่นมาโลดมันก็บ่มีดินบ่อนอยู่อีกเนาะเพราะว่าดินคือว่าดินน้องก็บ่มีเด้เนาะมีแต่ส่วนมีแต่ดินพ่อแม่ก็บ่กว้างเนาะบ่หลายเนาะ
แม่น บัดลูกก็หลายคนบัดนี้
เออลูกก็หลายคน
เพิ่นปันให้แล้วบ่
บ่ยังบ่ได้ปันให้พ่อคนโดยยังยังบ่ได้แบ่งพ่อคนเนาะ
ยังบ่ทันได้แบ่งเนาะ ฮอดบ่สิบเฮกตาร์นี่ดินพ่อแม่นี่เบิด
บ่ฮอดตั้งแต่ไร่นานี่ก็เดินนี่บ่ได้แม่นได้ดินพี่น้องบ่ได้เดินเด้มีแต่ไร่นาซื่อได้ก็แต่เรือนก็นั่นน่ะน้ำหอมนั่นแหละเรือนก็
โอ้ อืมอืมอืม
ก็บ่กว้างเนาะ
โดยโดยโดย
ยังยังบ่ได้ปันกันค่ะยังอยู่
อื
ยังพ่อแม่ยังบ่ได้ปันให้กันเนาะ
ม เจ้าว่าผัวเจ้าก็เบิ่งบ่จักพ่อของลูกนี่เจ้าว่าจะกลับมาหาเมียแล้วบ่จักเมียสิบ่ให้โอกาสอีกบ่เนาะ
บ่มันหลายครั้งแล้วเนาะมันแบบว่า
อื
อันนี้ก็น้องก็ปะกันน้องเขาก็บ่ได้แต่งน้องเนาะปะกันด้วยแบบว่าค่ายหัวกับน้องก็ได้แต่แค่สามล้านล้านซื่อเนาะกับงัวตัวหนึ่งงัวน้อยๆนี่งัวก็บ่ได้ให้ญ่เนาะ
ม โดยโดยโดย โอ พอแล้วฮีดแล้วยังซื่อๆ
โดยพอกินฮีดเองเนาะน้องมันไม่ปะกันหลายสี่ห้าเดือนแล้วเขาเขาบ่มาฮ้องบ่มาเอิ้นเนาะแล้วน้องก็เฮ็ดฮีดกินกินฮีดเองเนาะน้องก็ฆ่างัวที่ว่าเพิ่นมามอบให้ค่ะ
โอ
น้องฆ่ากินฮีดเองเนาะ
้ โดยโดยอื
น้องก็มาเฮ็ดฮีดเองแล้วแล้วเฮ็ดฮีดแต่เพิ่นยังยังบ่ได้แต่งยังบ่ได้หยังนะแบบว่าบ่ได้ปะกันก่อนบ่ได้ที่แรกเพิ่นก็ว่าว่าสิแต่งนั่นแหละแต่ไปหาเพิ่นหลายเทื่อเพิ่นก็บ่มีเงินบ่มีเงินเนาะทางทางแม่ย่าน่ะว่าบ่มีเงิน
ม โดยโดยเอาจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็แสดงว่าสาวแพงนี่เราก็อ่าเว้าง่ายๆซะเฮาคิดว่าเราก็ช่วงนี้ก็อย่าว่าเรานี่บ่ได้เปิดใจเลยเราจะปิดใจไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเรามีผู้หลักผู้ใหญ่คุยอยู่แล้วหั้นนะถ้าเกิดว่าไผสิติดต่อมาโอ้มาลมมาเว้ามาคุยหรือสิมาเสนอแบบว่าอ่าสิเบิ่งแยงสิเลี้ยงเจ้าสิ take care เจ้านั่นนี่ให้ดีที่สุดนั่นนี่เจ้าอยากได้หยังก็สิหามาให้แน่นี่เราก็บ่รับปากคือกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
บ่ยังบ่รับปากเด้อน้องรับปากบ่ได้เนาะน้องก็เว้าแบบซี้เอาเนาะเพราะว่าน้องคุยกับคนนี้อยู่
แม่นเพราะว่า โดยเพราะว่า โดย
นะ
อื
น้องรับปากบ่ได้ว่าเขาไม่มีผู้ใหญ่มาอยากขอคุยอยากขอนั้นน้องน้องยังบ่อันนั้นคุยบ่ได้ตอนเพราะว่าน้องคุยกับคนนี้อยู่
ม <laughs>
ก็ว่าสิจะจังได๋เนาะ
โอ้ย เบิดซิดเลยพี่น้อง
คนที่เข้ามาจะเฮ็ดจังได๋เนาะ
โดยโดย
ก็สิว่าตัดปฏิเสธเพิ่นก็ อันนั้นบ่ได้นะว่าเพิ่นเข้ามายังคุยกับคนนี้อยู่เนาะโดย
เนาะ โอ
ก็จักแลเขาว่ามีเขาว่าสิได้เลิกกับคนนี้ก็บ่ฮู้เรื่องนี้ก็บ่จัก
้ โดย
ก็เขาว่าเขาเขาบ่ชูแต่ก็
ก็สิบ่ได้เลิกแล้วว่าฮะก็คุยกันเนาะ
เออประมาณนั้นแหละเพราะว่าน้องก็สิหา
โดยโดย
หาก็คุยกันเนาะมันนำบ่เฮิงเด้
โดย โอเคถ้าเกิดได้เลิกกันอย่างใดก็ติดต่อไอ้ทีมงานก็ได้เขาก็สิเข้ามาหาให้คนใหม่ให้ว่าซั่นซะ
นะ <laughs> โอ้โหเด้อได้บ่ติดต่อก็อยู่ไปเลี้ยงลูกกันเนาะเขาเขาว่าได้ได้เลิกกับคนนี้อีกค่ะ
เออ โดยโดย อืม
เขาว่าคนนี้บอกเลิกอีกอะ ก็สิอยู่ต่อไปเรื่อยแล้วนี่บ่นั่นนึงแล้วอืม
รับแล้วบ่หาลูกชายหั่น มานอนเฝ้าแม่ว่าจนสิรับเลย
อ้าวแดดเลย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิรบกวนสาวแพงเพิ่นไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจที่เพิ่นมานั่งอ่าโอ้นั่งลมแล้วก็เสียสละมานั่งคุยนำเนาะให้เฮาสัมภาษณ์ว่าซั่นซะ
เออ โดย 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 โดย
และก็ได้ฮู้ถึงเรื่องราวชีวิตการเป็นมาของลาวเนาะ
โดย
อ่าว่าเป็นหยังจังได้ปะได้เลิกกับผัวเพิ่นก็ได้เว้าได้เล่าให้ฟังแล้วพี่น้องเอ้ยและตอนนี้ อ่าจิตใจเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังแล้วว่าซั่นซะก็มีคนเว้าคนคุยมีผู้อุปถัมภ์เพิ่นก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนว่าสิมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่อ่าอยากติดต่อพัวพันเข้ามาเนาะมาโอ้มาลมมารู้จักกับลาวหรือว่าจังใดก็ตามแต่เราก็ยังบ่ทันได้พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ายังเกรงอกเกรงใจผู้ใหญ่คนนี้อยู่ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ก็ถือว่าผู้ใหญ่คนนี้ก็ถือว่าเราก็ดีสุดๆแหละกับเจ้าเนาะ
โดย
นี่แหละคือการพิสูจน์ พิสูจน์ใจกัน
โดย
เนาะเพิ่นก็ให้เจ้า
น้องก็พิสูจน์เขาก็พิสูจน์ว่านั่นน่ะ เขาพิสูจน์ได้ถือว่าเขาดีเติบแล้วซำนี้เนาะถือว่าเขาซื้อรถไถให้น้องก็ดีมกดีใจหลายๆขอขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆที่ซื้อรถไถให้น้องเออ
แม่น แม่นแม่น โดยโดย โดยเขาก็ดีใจนำคือกันเนาะ
ขอขอขอให้อยู่ดีมีแรงโดย
โดยโดยโอเคพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนรวมทั้งสาวแพงและก็ลูกๆเนาะให้อยู่ดีมีแฮงว่าซั่นซะแล้วก็ให้ผู้รักผู้ใหญ่คนนี้ก็
โดย
ให้เพิ่นหากินหวังแต่งว่าซั่นซะให้เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูเจ้ากับลูกเนาะให้ความสะดวกสบายเจ้ากับลูกอ่าแบบนี้ตลอดไปว่าซั่นซะเนาะเพื่อสบายดีสาวแพงสบายดี
โดย โดย สบายดี
โดยบ๊ายบายอีนางบ๊ายบายดูฮะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายดู
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>
เออเป็นบ๊ายบายอ่ะอันนั้นอันนั้น